ไปต่อกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ งานศรีสุราษฎร์ไบค์วีคครั้งแรกหลังโควิด สิบเก้า คึกคักค่ะ ชาวบิ๊กไบค์จากทั่วประเทศแห่ร่วมงานกว่า สามพัน คน ขณะที่ททท.คาดนะคะว่าช่วงวันหยุดยาวสุราษฎร์ธานีนั้นจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวสะพัดกว่า แปดร้อย ล้านบาทค่ะ นี่คือบรรยากาศของงานศรีสุราษฎร์ไบค์วีคครั้งที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจัดขึ้นที่ลานอเนกประสงค์ข้างโรงแรมไดมอนด์พลาซ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ศรีสุราษฎร์ไบค์วีคครั้งที่หนึ่ง ท่านคณะกรรมการ
ระหว่างวันที่
จัดงานที่รัก
สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็รู้สึก
โดยมีนายวิชวุทย์จินโต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานเปิดงานและกล่าวต้อนรับไบเกอร์จากทั่วประเทศ
เป็นเกียรติราช ไบค์วีคครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็ งานนี้เริ่มมาตั้งแต่ปัญหาเศรษฐกิจในภาพรวม
รวมถึงไบเกอร์จากต่างชาวต่างประเทศนะคะ ที่มาร่วมงานกว่าสามพัน
ส่งผลกระทบ
คน
ต่อปัญหาด้านเศรษฐกิจ
พิธีเปิดนั้นมีการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี มอบเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลน ภายในงานนั้นมีการแสดงคอนเสิร์ต การออกบูธจัดแสดงรถบิ๊กไบค์สวยงาม ร้านจำหน่ายเสื้อผ้าและอาหาร บรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนาน ท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดค่ะ
ดาบตำรวจองอาจจุลภักดิ์ประธานกรรมการจัดงานกล่าวว่างานนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนสนับสนุนให้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า และหารายได้ช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่ขาดแคลน ซึ่งนอกจากกิจกรรมยามค่ำคืนแล้วช่วงกลางวัน ยังจัดเส้นทางเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานี เช่นเขาศกเขื่อนรัชประภา และก็แหล่งท่องเที่ยวอื่นๆนะครับ ซึ่งต่อไปจะจัด เป็นงานประจำปีอีกด้วยนะครับ ทางนี้ทางททท.สุราษฎร์ธานีคาดว่าช่วงหยุดยาวระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สุราษฎร์ธานีจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวกว่า แปดร้อย ล้านบาท และมีการใช้สิทธิ์จากโครงการเราเที่ยวด้วยกันจำนวนมากครับ